I know this is from Lisa. <laughs> coca I love you. La Naka. น่ารักมากมายค่ะโมเมนต์นี้นะคะเป็นโมเมนต์ของ้องลิซ่าแล้วก็พี่เทยังก็ว่าได้นะคะล่าสุดค่ะสําหรับคอนเสิร์ตชทยังสองพิชัวนะคะซึ่งอันนี้ก็คือที่ประเทศไทยนั่นเองเนาะล่าสุดค่ะพี่เทยังน่ารักมากๆเลยนะคะมีการพูดบนเวทีบอกว่า thank you ค่ะเทกี้แล้วก็บอกว่าลิซ่าสอนมาค่ะโอ้ยน่ารักมากๆนะคะโวโรตอนที่ดองลิซ่ามาไลฟ์ฟารเบิลค่ะ้องลิซ่าไปสอนอะไรพี่เทแคเนียพี่เขาถึงเอาไปพูดในคอนเสิร์ตเลยค่ะค่ะเทกี้วาซานน่ารัก มากมเลยค่ะแอดก็เลยเก็บโมเมนต์นี้มาฝากซึ่งวันนี้นะคะก็อย่าลืมมาสตรีมเพลงของต้า i s t ค่ะขณะนี้นะคะก็ก้าวเข้าสู่15ล้านวิวแล้วนะคะเพื่อนๆมาฟังเพลงกันเยอะๆทังง้ง Spotify แล้วก็ YouTube นะคะโมเมนต์อื่นๆจะนำมาเม้ามอยเป็นการต่อไปค่ะพักอีกแป๊บหนึงเดี๋ยวก็มาจ้ะแม่ The Word. Thank Word. Katsuki. you, No, <laughs> KATEKI! KATEKI! I, I know this is from Lisa. KATEKI YOU! Okay. It's a really nice song. KATEKI! I know this is from Lisa. Kau kena I love you Lak nak kata